ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นำ เอฟ ซี มารีวิวอัปเดตรถบริเวณโซน หลังร้านนะครับผมที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์จอดอยู่ด้านหลังผมนี้ วันนี้มีรถเข้าใหม่หลายคันนะครับ มีรถเข้าใหม่หลายคันโดยเฉพาะรุ่น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยที่จอดเรียงๆกันอยู่นี่ เป็นรถเข้าใหม่ทั้งหมด ห้า คันนะครับสำหรับวันนี้ ทั้งหมด ห้า คันเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ล้วนเลยเข้าใหม่ <laughs> นะมีทั้ง ดี ที และ เอส พี ราคาย่อมเยาเดี๋ยวพาชมนะครับ ก่อนรับชมขออนุญาตนะครับ ฝาก เอฟ ซี ช่วย กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ทางเคเอสแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์ซึ่ง เค เอส เราก็ขายรถไถมือสองนะครับที่จอดจอดอยู่เนี่ยเป็นรถมือสองทั้งนั้นเลย นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองครับอุปกรณ์มือหนึ่งส่วนใหญ่อยู่หน้าร้านนะโซนนี้จะเป็นมือสองทั้งหมดเลย นะครับนะขายเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์น ขายทุกเงื่อนไข ไปไปดูกันนะครับผมเข้าใหม่มีคันไหนบ้าง นะครับห้าคันก็ที่แน่ๆก็จะมีสี่คันนี้ที่จอดเรียงๆนี้สี่คันแล้วก็คันนู้นจอดอยู่ข้างหน้ายางรั่ว <laughs> ก็เลย จอดทิ้งไว้ข้างหน้าก่อน นะแต่ก็อยู่ในร้านนะครับ อ่า พามาชมนะครับราคาก็จะย่อมเยาเบาๆเลยนะราคาเบาๆคันนี้ก็สีสันอาจจะไม่ค่อยสวยรถลงน้ำมากระทะจะเป็นสีเข้มๆอย่างนี้เดี๋ยวเรา ขายสภาพนี้ก่อนเผื่อ เอฟ ซี รับได้ซึ่งตัวนี้มันเป็น L สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะปี เอส พี น่าจะประมาณปีหกสี่คันนี้นะแต่ว่าได้เดิมนะเครื่องเดิมคลัตช์เดิมแต่ว่ารถลงน้ำมาสีกระทะก็จะดูเพี้ยนๆอย่างนี้หน่อยนะครับ นะไม่ใช่เพี้ยนๆ <laughs> สีมันเข้มครับพอรถลงน้ำก็จะเป็นประมาณนี้แต่เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดี นะแต่ราคาได้ราคาด้วยนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เอส พี ปีหกสี่ ยางดีนะ ยางดีเครื่องเดิมคลัตช์เดิมด้วยอ่ามีตำหนิแค่สีสีล้อสีช่วงล่างนี่แหละที่ลงน้ำมาสองเก้าเก้าราคาถูกๆได้ เอส พี ปีหกสี่ อ่าเผื่อ เอฟ ซี ที่รับได้นะครับผมนี่คันที่หนึ่ง นะได้สี่สิบ เอส พี ด้วยราคาสองเก้าเก้าอ่า ราคานี้ก็ได้หน้าได้หลังนะไม่ใช่ได้เฉพาะตัวรถใบดันนะได้ใบดันพันหลังด้วยพร้อมเลย ต่อมาคันที่สองครับสี่ศูนย์หนึ่งแปดแต่ตัวนี้จะเป็น ดี ที ละ ดี ที มีสามคันที่เข้าใหม่สามคันสเปคใกล้เคียงกันเนี่ยนะคล้ายๆปีหกสาม หกสอง นะนี่น่าจะหกสาม มีหกสองปนมาคันหนึ่ง นะอันนี้น่าจะประมาณหกสามอะไรอ่ะ รถก็เดิมๆนะเครื่องคลัตช์เดิมนะครับนะ อ่าก็ว่ากันไปตามสภาพนี้ก่อนเนาะแต่เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีแน่นอน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนี่อ่ะ สี่สิบ ดี ที นะคันนู้น เอส พี ราคาเดียวกันแต่คันนู้นสีมันจะ เข้มๆหน่อย คันนี้ก็ สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันที่สามที่เข้าใหม่นะครับ นะ ขายราคาเดียวไปเลยครับเหมาจ่ายวันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้หน้าได้หลังนะครับได้หน้าได้หลังสภาพนี้ เอฟ ซี ท่านใดที่รับสภาพว่าเออ เอ่อเพราะว่าอะไรนี่อย่างนี้ยางมันโล้นหน่อยนี่นิดเดียวครับนี่ ยางหลังดอกเหลือรถเดิมๆเครื่องคลัตช์เดิม นะสวยอยู่ นะครับเครื่องเกียร์ดีได้หน้าได้หลังเล่มพร้อมปีหกสาม หกสองหกสาม นะสองเก้าเก้าเหมือนกันอ่าท่านใดที่หาสี่สิบราคาไม่ข้าม สามแสน มาเลย ถัดมาเป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ตัวนี้ปีหกเจ็ดอ่าตัวนี้ใหม่จริงๆนะสภาพสวยรถชั่วโมงหลักร้อยครับ ใหม่ๆเลยนะกิ๊บกิ๊บ ปีหกเจ็ดเล่มทะเบียนพร้อมทุกคันนะเล่มทะเบียนพร้อมทุกคันไม่ต้องห่วง นะครับอ่าคันนี้อยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะได้เป็นใบมีดคานบนนะครับคานโค้งคานบนแต่รถใหม่มากครับนะเดิมทุกจุดนะครับ อ่า สี่คันส่วนคันที่ห้าจอดอยู่ตรงนู้นนะที่บอกว่าห้าคันคันนู้นก็สองเก้าเก้าครับสภาพเหมือนกับสองคัน สองคันนี้เหมือนกันกับพวกนี้เลยเหมือนกันเลย นะแต่ว่าจอดอยู่นู่นอาจจะไม่ได้เห็นภาพแต่ราคาเดียวกันสนใจเข้ามาดูแล้วก็ค่อยมาทดลองขับตัวจริงนะครับ สองเก้าเก้าทั้งหมดสี่คันแล้วก็มีคันคันโค้งปีหกเจ็ดนี่แหละราคาก็จะขยับตามสเปคเขาหน่อยปีหกเจ็ดขายอยู่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับได้หน้าได้หลังดูพันหลัง ผ่านก็สวยๆเลยรถก็ใหม่ๆอยู่เลยครับ นะรถใหม่ๆอยู่เลย นะดูสีสันปิ๊งๆ ดูมาร์กโอ้โห อยู่ครบทุกจุดครับใหม่มาก นะ อ่ะสี่สิบเข้าใหม่ทั้งหมดห้าคันเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก พรุ่งนี้มาอีกกี่คัน อ่าทั้งหมดรถมันสิบ สิบหกคันเนาะเออจริงๆมันก็มีหนุน เอ็ม หก เข้ามาใหม่แต่ยังแต่ว่าเฉพาะสี่สิบเนี่ยห้าคันวันนี้นะแล้วก็มี เอ็ม หก มีแชมป์แชมป์ เอ็ม เอ็กซ์ หกสองห้าห้า หน้าหลังสวยเดิม เล่มปีหกสิบจอดอยู่แต่แชมป์นะเอาลงที่สาขาพุทธิสงฆ์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ เอฟ ซี สนใจใครโทรมาก็ได้ add ไลน์เดี๋ยวส่งรูปให้ดู หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะได้หน้าได้หลังเล่มพร้อมส่วนคันนี้ก็ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันไคโอติรีวิวไปแล้วนะครับนะอ่าได้หน้าได้หลังรถสวยเดิม นะ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี รถยางใหม่ใบดันใหม่สองเก้าเก้าครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้หน้าได้หลังตรวจเช็คให้เรียบร้อยแถมส่ง รุ่น B เราก็เยอะนะนี่ เซตนี้รุ่น B รถเล็กเข้าลงอ้อยทั้งนั้นเลยหนึ่ง สอง สามมีเป็นสิบคัน เริ่มต้นที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท หกหมื่นเก้าพัน บาทก็คืออีสกีสิบห้าแรงขยับขึ้นมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นยันมายี่สิบแรง ขยับขึ้นมาหน่อยก็ บี สองหนึ่งคันนู้นปีหกห้าใหม่มาก แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะแล้วก็เป็นพวก บี สองสี่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนี่ใหม่ๆปีหกห้าแล้วพวกโซลิดปีหกเจ็ดก็สอง สอง เหลือเท่าไหร่นะ สองเจ็ด อ่าจากคัน จากคันสองสี่ก็เหลือสองสองเอออ่ะสองสองพวกปีหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดโซลิดมาดูเอามีหลายคันอยู่นะครับที่เคแทรกเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์อันนี้รถเล็กเข้าลงอ้อยนะ รถ แอล สี่สิบ ก็รีวิวไปแล้วนะทั้งหมดห้าคันที่เข้าใหม่ อ่าอยากให้ชมคันไหนเอ่ย อ่าพวกนั้นจุดตรงกลางส่วนนี้จะเป็นรถรถที่จอง อ่าอันนี้ว่างนะอ่าแสนเก้าเก้า คันนี้ก็ลูกค้าจอง เดี๋ยวคันนี้ก็ลูกค้าจองอ่านี่ สี่ห้า ดี ไอ คันนี้สวยๆ อ่าพามาดู สี่ห้า ดี ไอ คันนี้หน่อย ครับ ดี ไอ ยางหน้าใหม่เนาะ ยางหลังเดิม เช็คใหม่สวยๆหล่อๆ สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ เครื่องเกียร์ไฮดรอลิกดีเครื่องเดิมไม่เคยแกะนะคันนี้ถึงจะเป็นรถรุ่นเก่าแต่เครื่องไม่เคยแกะนะเช็คแล้วเครื่องดีเก็บรายละเอียดให้สวยงาม สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ได้หน้าได้หลัง นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด อ่าคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสามหกเก้า รถเดิมๆเครื่องเดิมคัดเดิมสีเดิมขายสภาพนี้นะครับ แอล สามสี่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทคันนู้นนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ยันมา ยันมา อี เอฟ ห้าหนึ่ง คันนี้เอาไปสองห้าเก้าไป สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อี เอฟ ห้าหนึ่งสี่ ที นะ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะสวยๆเดิมๆ แล้วก็ พามาชม เอ็ม หก นิดนึงปิดท้าย เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ คันนี้รถปีหกหนึ่ง รถสวยเดิมนะกำลังจะเอาเข้าล้างครับ รถเพิ่งเข้า นะดูสีเดิมแจ่มๆเลยครับ นะ สีสวย นะยางหน้าดอกเหลือยางเดิม ยางหลังดอกเหลือเต็มนะครับก็มีตำหนิเบาะขาดนิดหน่อย นะครับเครื่องเดิมคัดเดิมสีเดิม นะครับ นะเจ้าของเดิมนี่ใบมีด ใช้น้อยมากเลยครับยังจิ๊บอยู่เลยใบมีดนะ สภาพสวยๆ เอ็ม หกสิบ เล่มปีหกหนึ่งเล่มทะเบียนพร้อมเลยนะ เครื่องคัดเดิมสีเดิม สวยๆ เอฟ ซี ที่กำลังมองหารุ่นนี้อุ้ยตายแล้วชน <laughs> เออ มาดูเอาคันนี้ไม่ผิดหวังนะครับอ่า ราคาขายใช่ไหม คันนี้ราคาขาย เอ็ม หกศูนย์สี่ศูนย์ นะได้หน้าได้หลังผ่านเจ็ดสวยๆ สองสี่เจ็ด เอช นะครับนี่ นำเสนอในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ไป สี่เก้าเก้า ได้หน้าได้หลังเล่มปีหกหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ที่กำลังมองหารถไถมือสอง อุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งและมือสองนะก็เชิญมาเลือกได้ที่เคสเตอร์หนองกี่บุรีรัมย์นะครับขายเงินสดเงินผ่อนรับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นขายทุกเงื่อนไขตามที่แจ้งนะ เอฟ ซี สนใจก็โทรมา ศูนย์แปดเก้า สองแปดสาม สองเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับผม ศูนย์แปดเก้า สองแปดสาม สองเก้าหนึ่งหนึ่ง นี่ที่นี่สาขาอำเภอหนองกี่ ฝากสาขาสองอำเภอพุทธิสงฆ์ นะครับออยู่ตรงบายพาสใกล้ๆสี่แยกบ้านจาน แล้วก็สาขาสามอำเภอนางรองอยู่ใกล้ๆกับศูนย์คูโบต้านางรองเลย นะครับอ่าอยู่ใกล้ๆกันไปถึงศูนย์คูโบต้านางรองก็ถึง เค เอส เหมือนกันห่างกันอยู่ ไม่ถึงร้อยเมตรครับห่างกันอยู่ประมาณสักแปดสิบเมตรนะ เอฟ ซี สนใจ รถไถมือสองอุปกรณ์ต่อพ่วงมือหนึ่งมือสองเชิญมาได้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมไปอย่างสูงนะครับลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ